บางคนเรียกอาจารย์เณรบ้างบางคนเรียกสามเณรวิเศษสิงห์คำบ้าง เมื่อก่อนตะกรุดเนี่ยเขาเรียกตะกรุดผีเก็บดอกเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ยท่านเอามากำมือที่ปลุกเสกเนี่ยเตรียมมาขว้างเข้าไปในป่าช้าแล้วคนเล่นจริงๆจะรู้เลยว่าถ้าคุณจะขายคุณจะขายวัว อาจารย์อะไร จะใช้วัวผมจะใช้วัวอะไร
ที่ติด top top อะราคาบูชาสูงมีของเก๊ไหม
อื่นต้องกราบสวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง Dee Supaluck ทุกท่านนะครับวันนี้ผมตั้มเชียงใหม่ รับเกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะครับในการตอบปัญหา เกี่ยวกับเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่โด่งดังในช่วงยุคปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่านั่นก็คือสามเณรวิเศษสิงห์คำ แห่งวัดป่าสัก จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ว่าท่านเป็นใครหรือว่ามีพื้นเพเป็นคนที่ไหน
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าถ้าไม่บอกอย่างนี้ก็จะไม่เข้าใจนะครับ เริ่มจากคร่าวๆก่อนพื้นเพเดิมของ สามเณรวิเศษเนี่ยเป็นคนแถววัดป่าสักเนี่ย โดยกำเนิดนะครับตั้งแต่ บิดาและมารดานะครับสามเณรวิเศษสิงห์คำ เกิดวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ลูก ของนายบุญมีนะครับแล้วก็นางขันแก้วนะครับสิงห์คำ ครอบครัวเนี่ยมีทั้งหมดพี่น้องหกคนสามเณรเป็นคนที่สี่ ในชุมชนวัดป่าสักนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าชุมชนนั้นน่ะ มันเป็นการเดินทางของ ชาวไทยเขินจากเมืองเชียงตุง นะครับจนมาถึงสร้างชุมชนละแวกนั้นน่ะยุคพระเจ้ากาเวละ เป็นยุคที่เฟื่องฟูที่สุดในการบูรณะปฏิสังขรณ์ทำบ้านเรือนต่างๆแล้วก็วัดวาอารามสามเณรวิเศษท่านเริ่มบรรพชานะครับเป็นสามเณรโดยครูบาขันตยาภรณ์วัดศรีเกิดสารไตรลักษณ์นะครับอำเภอแม่วางเป็นคนบรรพชาให้บรรพชาเป็นสามเณรเรียบร้อยแล้วท่านก็เริ่มเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติธรรมในสำนักต่างๆนะครับเริ่มเติบโตจนเป็นหนุ่มท่านก็เลยเดินทางออกมาเริ่มจะเดินธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆในเขตภาคเหนือตลอดจนยาวไปถึงภาคอีสานเลย มี ความสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับสรรพวิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาถา ไม่ว่าจะเป็นนักธรรมรวมทั้งตำรายาหรืออะไรต่างๆที่คน เคยถามท่านว่าท่านเนี่ยเดินทางไปเนี่ยที่ไหนเป็นสำนักสงฆ์ที่ไหนเป็นฆราวาสที่ขมังเวทเนี่ยท่านจะมีความชอบ ท่านจะไปขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านก็เลยได้ ความขมังเวทหลายๆสภาพวิชามารวมกัน ท่านเคยปรารภบอกกับลูกศิษย์ว่าอาจารย์ทั้งหมดของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนไทยใหญ่หรือว่าเป็นฆราวาสเนี่ยรวมกันแล้วยี่สิบแปดท่านทั้งหมดในชีวิตของท่านที่ท่านไปเรียนรู้วิชาต่างๆครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนที่ท่านเริ่มดังๆแล้วนะครับ ท่านเคยไปร่วมปลุกเสกกับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเข้าไปกราบแล้วก็ครั้งหนึ่งก็เคยได้ฝากตัวเป็นศิษย์อีกท่านหนึ่ง เรื่องตะกรุดมีเรื่องเล่าขานมาว่า ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคูณบริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ เคยได้ขอวิชาการทำตะกรุดและการฝังตะกรุดเข้าไปในแขน บางท่านก็เลยมีตะกรุดติดอยู่ในแขน ที่ไม่ใช่ของหลวงพ่อคูณแต่เป็นของอาจารย์เณรถ้าคนรู้ลึกๆอาจารย์เณรจะทำตะกรุดทองคำขนาดเล็กเหมือนกับหลวงพ่อคูณเพื่อจะฝังเข้าไปในแขน ลูกศิษย์ลูกหารุ่นเก่าต่างรู้ดีครับ อีกท่านหนึ่งจอมขมังเวทที่ ท่านไปขอเรียนวิชาต่างๆในการ สู้กับคุณไสยต่างๆ ปราบผีสางนางไม้ต่างๆนั่นก็คือ ครูบาจอมขมังเวทแห่งวัดปากกองครูบาสิงแก้วแห่งวัดปากกองอีกท่านหนึ่งที่ผมจะไม่กล่าวไม่ได้เลยก็คือ พระเกจิท่านหนึ่ง แห่งเมืองลำปางครั้งหนึ่งสามเณรวิเศษเนี่ยได้ไปสุสานไตรลักษณ์ ไปกราบหลวงพ่อเกษม แล้วก็ได้วิชา การนั่งสมาธิจากหลวงพ่อเกษมมา สามเณรวิเศษเนี่ย ตอนที่ขมังเวทอยู่แล้วยังมีวิชาจิต การกำหนดจิตการนั่งสมาธิ การทำกสิณต่างๆเนี่ยด้วยหลวงพ่อเกษมเป็นคนสอน
อืม
สามเณรวิเศษเลยศรัทธาหลวงพ่อเกษมอีกท่านหนึ่งที่ท่านไปหาเสมอก็คือ ตู้ลุงตาวัดบ้านเหล่า สามเณรวิเศษได้การทำผ้ายันวิชาการทำผ้ายันส่วนหนึ่งและก็ทำการทำตะกรุดต่อเจ็ดแม่มาจากตู้ลุงตาวัดบ้านเหล่า
อืม
ซึ่งใครหลายคนอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้นะครับมีเรื่องเล่าข่าวขานว่าตอนบวชเณรอยู่นะครับพอเรียนไปมากๆเนี่ยเหมือนกับท่าน มีสิ่งวิเศษป้องคุ้มครองอยู่วิชาต่างๆท่านเนี่ยอยู่ดีๆก็ไม่มีใครสอนก็รู้ขึ้นมาเองคนเคยเล่าต่อๆกันมาว่าท่านเรียนรู้วิชากับผี เป็นคนมาสอนวิชาจริงๆ
ก็มีตัวตนอยู่และยังคงอยู่ไหมคะที่ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ
สิ่งหนึ่งที่ได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่าสามเณรวิเศษนะครับเป็นพระกลางเก่ากลางใหม่ ผู้มีวิชาความรู้บางท่าน ลูกศิษย์ลูกหาบางท่านยังมีชีวิตอยู่ผมถึงบอกตลอดเลยว่าสามเณรวิเศษเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับมีประวัติเป็นมามีคนที่เรียนรู้ มีคนที่ยังอยู่กับท่านและสามารถจะบอกได้ด้วย ว่า ในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยทำอะไรกันเห็นว่าท่านทำอะไรมีคนเห็นว่าท่านทำวัตถุมงคลต่างๆแม้แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่สามารถจะบอกเล่าเป็นเรื่องราวต่างๆได้เป็นตัวบุคคลชัดเจนนะครับมันถึงง่ายเป็นความรู้แล้วก็สามารถจะสืบได้ครับ
เป็นสิ่งที่มีคนสงสัยมากว่าท่านถึงใช้ชื่อที่เป็นการเรียกนำหน้าค่ะว่าสามเณร
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับบางคนเรียกอาจารย์เณรบ้างบางคนเรียกสามเณรวิเศษสิงห์คำบ้างบางคนงงว่าเรียกแบบนี้ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ผมตอบให้เลยครับว่ามันเป็นยุคสมัยของท่านครับ ตอนแรกที่ท่านเนี่ยเป็นสามเณรทำไมถึงเป็นสามเณรแต่เป็นเจ้าวาดวัดป่าสักได้ นะครับ เพราะว่า ท่านเรียนวิชาจนแก่กล้า พอเป็นศีลเนี่ยถ้าเป็นพระเนี่ย ต้องใช้ศีลสองร้อยกว่าข้อ มันดูละเอียดอ่อนมากเกินไปในการที่ทำเรื่องขมังเวทแบบนี้ท่านก็เลยเพื่อจะได้ทำวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์เนี่ยได้เต็มที่ไม่ผิดศีลโดยการที่ เลือกจะครองตัวเองให้เป็นเณร ตลอดจนทำวัตถุมงคลแล้วสึกเลยก็ ยังใช้คำว่าสามเณรวิเศษ สิงห์คำเหมือนเดิม ส่วนอาจารย์เณรเนี่ยเป็นการเรียก ช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งของท่านที่ท่านเริ่ม อยากจะ ออกมาเป็นฆราวาสแล้ว พอมาทำช่วงนั้นน่ะ มันมีการทำวัตถุมงคลคนที่ไปหาอาจารย์เณรน่ะจะรู้ดีครับเขาเรียกว่าอาจารย์เณร
จริงๆแล้วเนี่ยท่านมีการสรรสร้างวัตถุมงคลตะกรุดหรือเครื่องรางของขลังเนี่ยมีอะไรบ้างนอกเหนือจากที่ติดท็อปไปแล้ว
จริงๆแล้วนะครับไอ้ที่เราเห็นเห็นกันวัตถุมงคลของท่านนั้นต้องแยกเป็นสองอย่าง อย่างแรกก็คือวัตถุมงคลจริงๆหมายถึงว่า เหรียญรุ่นหนึ่งของท่านที่สร้างออกมาเนี่ย ถ้าท่านปลุกเสกหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ย ท่านจะจานให้บางทีท่านจะจานตัวณฟ้าผ่า พิเศษสุดๆให้กับเจ้าให้นายนะท่านจะจานสามตัวสังเกตดูมันจะมีหน้าสามตัว ตั้งแต่บนเศียรด้านซ้ายและด้านขวาเหรียญนั่นนะคือเหรียญที่พิเศษมากๆเมื่อครั้งปีหนึ่งกว่านะครับ สามเณรวิเศษเนี่ยเป็นสามเณรที่โด่งดังมากไม่ว่าจะมีการปลุกเสก ที่ไหน หนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีสามเณรวิเศษร่วมเข้าเป็นพิธีเป็นประธานบ้างชื่อเสียงโด่งดังเลยก็คือการร่วมปลุกเสกเหรียญวัดดับภัย นะครับเหรียญหลวงพ่อวัดดับภัย นะครับแล้วก็จะมีตะกรุดของท่านด้วยมีอะไรต่างๆร่วมเข้า ในการปลุกเสกครั้งนั้นด้วยแม้กระทั่งวัวธนูของครูบาคำแสน ท่านก็เป็นคนร่วมปลุกเสกด้วย เมื่อตอนท่านเป็นสามเณรเริ่มเรียนสภาพวิชาจนเป็นที่เรียบร้อยจากครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยครับ ความเข้มขังเริ่มมีการลองของ พูดง่ายๆว่ากำลังไฟแรงนะครับ ท่านก็เริ่มจะทำ วัตถุมงคลต่างๆของท่านเนี่ยเริ่มทำขึ้นมาเรื่อยๆ